แนะนำครับร้านเติมเกมมารูนช็อปครับมีบริการเติมเกม eFootball ครับราคาถูกที่สุดในไทยนะฮะการันตีความปลอดภัยครับผู้ติดตามเนี่ยกว่า หนึ่งแสนสี่หมื่น คนเลยฮะจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายนะฮะไม่มีการ refund แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฮะลองไปเติมกันได้นะครับ สวัสดีครับคุณอยู่กับผมเก่งช่องนักบอลพันล้านฮะคลิปนี้ผมมาบอกถึงครับหนึ่งแผนที่น่าเล่นมากๆครับน่าล็อกมากๆครับเพื่อนๆผมรีวิวเนี่ยคือรีวิวแผนรีวิวจุดเด่นรีวิวอ่าวิธีการเล่นให้ง่ายๆนะจะเล่นยังไงครับแล้วแผนหน้าตาเป็นแบบไหนครับ เรามาเริ่มรับชมกันเลยดีกว่าฮะสิ่งแรกเนี่ยผมก็ต้นเกมเนี่ยผมเข้าว่าเกมให้ดูอ่าเข้าไปหาแผนให้ดูแล้วขั้นแรก
Kind as well,
เข้าไปที่เอเชียนะ ฮะมาที่เจ
no doubt playing a hand in high attendance levels as well as an elevated level of anticipation here.
ทู แล้วก็มาเลือกที่ ทีม ที่ผมขึ้นให้ ตามภาพได้เลยนะ ฮะแผนออกมา เนี่ยก็จะเป็น
Surely this is the hot ticket going around in this neck of the
หน้าตา สี่ ห้าหนึ่งนะฮะบอกได้เลยครับแผนนี้เนี่ยเน้นไปที่การครองเกมครับส่วนตัวเนี่ยพอไปเล่นมาแล้วเนี่ยคิดว่า
Good run down the left-hand side.
แผนนี้ เนี่ยสวนกลับเร็วเนี่ยทำได้ค่อนข้างดีนะฮะแล้วก็สวนกลับด้วยบอลยาวเนี่ยโอ้โหบอกได้เลยว่าโคตรจะเดือดครับดูจังหวะนี้
Mbappe Well,
ครับ
really added the width there.
นี่ฮะได้จังหวะบอลสวนมาแล้วมงทีเดียวเข้าไปเลยครับสำหรับลูกนี้อย่างเบรดี้นะฮะนักเตะเนี่ยกองหลังมีสี่คนครับกองกลางมีห้าคนแล้วก็กองหน้าตัวเป้ามีแค่คนเดียวครับกองหน้าตัวเป้าเนี่ยผมแนะนำ ให้เป็นเอ็มบัปเป้นะฮะเป็นเอ็มบัปเป้เพราะว่าจะ
Yeah, I'd call that transition with bite.
มีความเร็วแล้ว
They won it back and augur for a really exciting and entertaining game from here on.
ก็มงได้ ยิงได้ครับ เดี๋ยวดูฮะว่าทำไมถึง ผมอยากให้เป็นเอ็มบัปเป้ครับดูจังหวะนี้ฮะตัดเกมได้อีกแล้วครับแล้วนี่ฮะกองกลางมีห้าตัวโหตัดเกมโคตรจะดีครับแล้วนี่ฮะ
Chiesa. He is through here.
หา แอล ดับเบิลยู เอฟ อาร์ ดับเบิลยู เอฟ โอ้โหที่มีความเร็วแบบนี้ครับโอ้โหบอกได้เลยครับเปิดเข้ามาแล้วเอ็มบัปเป้ยิงได้สบายครับความเร็วมันตามกันได้ฮะ นี่ฮะ แอล เอ็ม เอฟ เนี่ยผมใช้เป็นโฟเดนนะฮะแล้วก็ อาร์ เอ็ม เอฟเนี่ยผมใช้เป็นเนี่ยเคซ่านะฮะนี่ฮะดูฮะกองกลางเนี่ยโอ้โหช่วยกันดีมากๆครับดูฮะนี่เอาอีกแล้วครับนี่ใครจะหยุดได้ครับดูฮะจังหวะนี้เอาอีกแล้วโฟเดนโอ้โหโฟเดนได้โอกาสเปิดมาแล้วเอ็มบัปเป้ยิงเหมือนเดิมอีกแล้วครับโอ้โหสามเม็ดครับเอ็มบัปเป้ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงครับเอ็มบัปเป้ยิงไปแล้วครับสองลูกนะฮะ
Well, Rodri.
แม่ยังเดือดครับแม่ลูกแรกเนี่ยเป็นเปดี้นะฮะพากผิดนะฮะโอ้โหบอกได้เลยฮะเกมนี้เนี่ยมี
Screaming on the touchline,
อ่ายิงสาม ลูกแน่ๆครับ
telling his team to calm down,
สำหรับเอ็มบัปเป้ นะฮะ
but they'll need to do that pretty quickly.
นี่ฮะใครที่ชอบเล่น
It's composure from here.
บอลยาวๆครับแล้วก็เกมรับแน่นๆแบบนี้ฮะนี่ผมยังไม่ได้ปรับเกมรับเป็นแบบว่าให้รับแน่นยิ่งขึ้นนะเนี่ยเดี๋ยวครึ่งหลังเนี่ยผมจะมีปรับนะฮะเพื่อนๆลองติดตามดูกันได้นะฮะนี่ฮะดูฮะ
Looking this pass. Oh, nice touch.
จังหวะอีกฝั่งหนึ่งขึ้นมาเนี่ยโอ้โหแล้วกองกลางเรามาช่วยแบบ นี้ฮะ
And out it comes again.
จะบุกยิงเรายังไงครับโอ้โห แน่นมากๆครับเนี่ยจบครึ่งแรกด้วยไปสกอร์นี้เลยฮะสามประตูต่อศูนย์ครับแล้วมีโอกาสยิงแค่สามครั้งนะโอ้โหบอกได้เลยครับแผนนี้นี่น่าลองมากๆเลยฮะเพื่อนๆนี่ฮะดูฮะจังหวะต่อขึ้นมาครับนี่ฮะออกมาด้านข้างแบบนี้บอกได้เลยครับใครที่ชอบเล่นเปิดโหม่งแผนนี้โคตรจะเดือดอีกเช่นกันครับดูฮะนี่ฮะจ่ายออกมาด้านข้างแล้วใช้
Pedri.
speed ครับนี่ฮะกด speed speed แล้วเปิดอีกแล้วแล้วมงเข้าไปก็เรียบร้อยฮะ <laughs> เอ็มบัปเป้มงไปครับลูกนี้ก็แฮตทริกเป็นที่เรียบร้อยครับสามศูนย์นะโอ้โหสามศูนย์พูนสวัสดิ์ครับแผนนี้ไม่ล็อกไม่ได้แล้วล่ะฮะ
Implacable.
โอ้โหแผนเนี่ยมันบอกว่าเน้นการครองเกมแต่ที่จริงพอมาเล่นเนี่ยโอ้โห
That looks like a preconceived plan.
สวนกลับนี่โคตรจะเดือด นะ
Win the ball and then unleash.
นี่ฮะแล้วเปิดมงแบบนี้โคตรจะเดือดด้วยแหละฮะโอ้โห
Snaffles his third, and that earns him the match.
นี่ฮะดูฮะกระชากมาแล้วเอาไม่ลงเอาไม่อยู่แล้วเรียบร้อยฮะมงยัดเข้าไปก็ไม่เหลือแหละฮะ
Well, this one player, he's been just
จุดเด่นเนี่ยมีโคตรจะเยอะฮะสวนกลับดีอะไรดีหมดครับแต่ว่าข้อเสียก็มีนะฮะใครที่ไม่ชอบเล่นกองหน้า
Out to the right.
คนเดียวโดดๆแบบนี้ก็ถือว่าไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะใครที่ชอบเล่นกองหน้าเนี่ยทำชิ่งเนี่ยบอกได้เลยว่าแผนนี้เนี่ยโอ้โหค่อนข้างจะขัดใจหลายๆคนนะที่ไม่ชอบเล่นเกมรับมากเท่าไหร่นะ
Get that clear.
นี่ฮะเพราะแผนนี้เนี่ยมันเน้นเกมรับแล้วก็เน้นสวนกลับนะฮะนี่ฮะดูฮะ
He's found a way.
นี่ฮะพอสวนแล้วมันโหดมากครับแต่ว่าพอตอนรับก็ต้องลงมารับลึกแบบนี้ฮะดูฮะนี่พอตอนครึ่งหลังเนี่ยผมปรับเกมให้มันแบบว่าเป็นเกมรับแล้วนะโอ้โหรับโคตรแน่นครับอีกฝั่งหนึ่งบุก
It's run loose here.
ปรับเป็นเกม บุกก็ไม่ไม่ได้แบบทำให้เราแบบหวั่นหวั่นได้หวั่นไหวได้เนาะโอ้โหนี่ฮะยังเดือดนี่แหละฮะก็เป็นการรีวิวแผนอย่างมันของผมแหละฮะและนี่ก็เป็นทั้งหมดของคลิปนี้ครับหากใครชอบเนี่ยอย่าลืมฮะกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนักบอลพันล้านไปด้วยนะฮะคลิปนี้
He's shifting through the gears here.
ลาไปก่อน อยากให้ทำแผน ไหนลองคอมเมนต์บอกกันได้ครับไปก่อนเลยฮะสวัสดีครับ
Intercepted, and that will come to nothing. And there goes the final whistle. Well, a great day for attacking football. The artists have painted their pretty pictures.